ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีไม้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันให้นะครับผมครับ ที่เห็นอยู่ ต่อหน้านี่คือเป็นไม้เมล็ดนะครับ เป็นไม้ป้ายม่วงนะครับ พื้นเขียว เขียวนีออนนะครับ ไม้หัวเหรียญ10นะฮะ เขี้ยวเพียบเลยนะครับผมเอฟมาเพื่อจะมาทำนะฮะแต่คราวนี้ ต้องปล่อยครับผมนะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้พิจารณาดูนะครับ ว่าไม้ น่าเอฟหรือเปล่านะครับผมไม้ทรงนี้นะฮะ เป็นทรงคอมแพคนะครับผม ครับ คือทรงเตี้ยนะครับผมนะฮะไม้ไม่สูงนะครับ ไม้กระถางนี้อายุ 6-7 เดือนไปแล้วนะครับผมนะฮะ น้องอยู่ในกระถาง8นะครับผมนะฮะ คือป้ายนิ่งเลยนะครับผมนะฮะ ไม้ป้ายม่วงนะครับ ไม้ป้ายม่วงตอนนี้ก็คือ ราคานี่กับทะลุเพดานเลยนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับผมรับประกันเลยนะครับว่าทั้งหัว ทั้งเขี้ยวสมบูรณ์แบบครับผมทำจำนวนได้เลยนะครับ อันนี้ผม คิดว่าคงไม่ทำครับผม ฮะเพราะภาระเข้ามา ดูนะครับดูหลอดใหม่นะครับผมว่า ม่วงนิ่งเลยนะครับผมป้ายนะครับนี่คือบอลป้ายนะครับ บอลใบป้อมนะครับผม นะครับ ก็อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผมนะครับ 1,500 บาทนะครับผมเอฟมาราคาสูงกว่านี้ครับผมนะครับ นะฮะไม้ยังไม่มีชื่อนะครับ ผมว่าจำนวนออกสิ้นปียังไงก็ดังครับผมต้นนี้นะ แต่ความสามารถของสวนผมคงไม่สามารถที่จะ ทำให้มันดังได้นะครับ ก็ให้คุณลูกค้านะครับที่มีฝีมือนะครับ มากกว่าผมนะครับ รับน้องไปนะครับผมเอาไปทำจำนวนนะฮะ แล้วก็จดชื่อใหม่นะครับผมนะฮะ น้องยังไม่มีชื่อนะครับผมก้านกระดูกของน้องนี่ ดำอมม่วงนะครับผมนะครับ แล้วก็โทนเขียว ตอนนี้นะครับตอนเด็กนะก็คือเขียว เขียวแก่ แล้วก็ น้องเป็นไม้ด่างแล้วก็เป็นบอลป้ายนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับไม่ใช่ปราสาทเพชรนะครับ ก็ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ 1,500 บาทนะครับ ผมว่ากระถางเนี้ยคุณลูกค้าท่านใดได้ไปก็คือคุ้มค่านะครับผมเพราะผมปล่อยถูกกว่าที่ผมเอามานะครับผมนะฮะ 1,500 บาทนะครับผมต่อมาก็เป็น ปีศาจแดงหน้าลูกตาลนะครับผมนะครับ หลอดใหม่นี่แบบ ฉ่ำๆเลยครับผมนะครับด่างเทพๆเลยนะครับ ครับกระถางนี้อยู่ในน้องอยู่ในกระถาง8นะครับ วันนี้นะครับจาก900ผมให้700นะครับผม700 บาทนะครับ ท่านใดนะครับที่เมื่อวานถูกหวยนะครับนะฮะสวนไหนนะครับ จัดเลยนะครับผมนะฮะราคาผมปรับลงให้นะครับ เป็นแม่พันธุ์เลยนะครับผมนะครับนะฮะเป็นหน้าลูกตาลนะครับนะต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดที่สวนนะครับผมนะครับ นะ กระถางนี้ก็ อยู่ในกระถาง8เหมือนกันนะครับผมนะฮะแบ่งให้อยู่ที่350 บาทนะครับผม350 บาทนะครับ ใครเห็นอนาคตนะครับว่าควรเข้าสวนนะฮะ ควรเอาไปทำจำนวนนะครับผมนะฮะไม้ด่างนิ่งด่างเสถียรเลยนะครับผมนะครับน้องอยู่ในกระถาง8นะครับอันนี้ไม้ตนเองนะครับผมนะฮะทำก็แบ่งปันให้กว่าจะขึ้นฟอร์มกว่าจะด่างนิ่งนะครับผมนะฮะต้องใช้เวลานะครับ กว่าจะได้ไม้แต่ละต้นออกมานะฮะบางที บางชุดผมก็ทิ้งครับผมนะฮะเพราะว่า บางทีมันก็น่าไม่มีอะไรที่แปลกแหวกแนวนะฮะผมก็ต้องทิ้ง ก็คัดคัดคัดนะฮะแล้วก็ให้เขาใหญ่แล้วก็ แบ่งปันนะครับผม350นะครับไม้ตัวนี้นะครับผมนะครับเป็นลูกของมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับ นะ ต่อมาก็เป็นบอนใบหอกนะครับ บอนใบหอกดูหน้าดูกระดูกเอานะครับผม น้องอยู่ในกระถาง4น้องยังเล็กต้นนี้เป็นหน่อด้วยนะครับเป็นหน่อนะครับผมนะครับ ดูสะดือนะครับผมนะฮะดูสะดือ น้องเป็นบอนป้ายนะครับตอนนี้น้อง ผมปล่อยให้ราคาเบาๆนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ ให้อยู่ที่90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับ90 บาทนะฮะ เป็นบอนป้ายนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะให้90 บาทน้องอยู่ในกระถาง4ขึ้นฟอร์มกระถาง5กระถาง6ได้เลยนะครับกระถางนี้นะครับ นะกระถางนี้นะฮะ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมดูนะฮะ น้องกำลังมีเม็ดสีมานะฮะแล้วเป็นบอนป้ายนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับเอาตามหน้าไม้นะลูกค้าอย่าซีเรียสนะครับพ่อค้าขายตามหน้าไม้นะฮะ เลี้ยงไม้ก็หวังผลกันทุกคนนะครับ นะดูเอานะครับคนเล่นบอนหอกนะครับบอนใบหอกนะอันนี้บอนใบหอกนะฮะหอกที่มีสะโพกนะครับผมนะครับตอนนี้น้องอยู่ในกระถาง4น้องยังเล็กให้อยู่ที่150 บาทนะครับผมดูนะครับหลอดใหม่มานี่แบบ สวยสดงดงามเลยนะครับผมต่อมาเป็นบอนขนนกนะครับขนนกเสือดำนะครับผมนะครับแต่ตอนนี้น้องเปิดด่างมาประมาณนี้นะครับผม นะตอนนี้เป็นหน่อด้วยนะลูกค้านะครับผมนะฮะ คือต้นแม่เขาจะเป็นพื้นดำม่วงนะครับผมแล้วก็ป้ายแดงนะครับป้ายแดงนะฮะ นะ แล้ว ขายเท่าไหร่ดีอะ กระถางนี้เอาไป90 บาทนะครับเดี๋ยวขอเรียนว่าค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่ง50 บาทนะครับสำหรับท่านที่โอนนะครับเหมานะครับกี่ต้นก็ได้นะครับผมนะครับทุกบ้านทุกสวนนะครับผมนะครับอันนี้เป็นไม้ด่างเหลืองนะครับผมไม้ด่างเหลือง เป็นลูกของ อะไรอะ ผมลืมชื่อเขานะฮะลืมชื่อแม่เขา มันมี อะไรสีเลือกงามกับเพชรราชาครับผมนะครับเป็นไม้ป้ายเหลืองนะเป็นไม้ด่างเหลืองว่างั้นนะครับผมดูอันนี้ใบเบี้ยเขานะครับผมนะครับใบเบี้ยเขาก็ มีเม็ดสีนะครับผมนะฮะแล้วเขาก็มี ความด่างนะฮะความป้ายนะครับผมกระถางนี้นะครับให้อยู่ที่90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับกระถาง4นะครับผม ต่อมานะครับผมไม้ rare item นะครับผมเป็นแดงใบเล่นะครับผมแดงใบเล่อันนี้เป็นมีดแรกของผมนะครับน้องยังด่างไม่เก่งนะฮะถ้าด่างเก่งก็จะขอราคาหน่อย แดงใบเล่ให้90 บาทนะครับผมนะครับหลอดใหม่มานี่แบบติดป้ายมานะครับหลอดล่าสุดของเขาก็ติดป้ายเขาเรียกว่าด่างในออกนอกนะครับผมนะครับนะฮะ กระถางนี้ออกจะแผงๆนิดนึงนะครับผมนะครับ นะผ่าจากแม่เดิมนะครับผมแดงใบเล่90 บาทครับผมนะครับ ต่อมาเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับ เอาเรียนตามความจริงนะครับหอกกระถางนี้อยู่กับผมมา 4-5 เดือนแล้ว นะครับ น้องยุบตัวไปนะครับคุณลูกค้าเข้าใจนะฮะยุบตัวไปแล้วก็ เป็นกระถางเปล่าๆแล้วจู่ๆน้องก็แทงใบขึ้นมานะครับ นะฮะแทงใบขึ้นมาแล้วก็ได้3ใบแล้วนะครับผมนะครับ ได้3ใบแล้วนะ น้องมีหัว ใหญ่แล้วล่ะนะครับน้องยุบตัวไปนะครับแล้วเวลาไม้เนี่ยถ้ายุบตัวไปแล้วก็เวลาขึ้นนะเสด็จอีเก้งครับผมนะครับ250นะครับผมใบหอกกระถางนี้250นะครับผมนะเอาไปทำจำนวนได้ก็ไม่ได้ต่ำกว่า 4-5 ชิ้นนะครับผมเฉพาะหัวเขานะครับผมนะครับแล้วเขี้ยวนี่ผม ให้น้องสืบนะครับผมนะครับ250ไม้ใบหอกเมื่อกี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นสบายนะครับผมนะฮะ เป็นไม้ ป้ายนะครับผมนะครับสบายนะครับหวานเจี๊ยบครับผมนะครับ นะ สบายจันนะครับผมนะเป็นน้องเป็นมีน้องเป็นชื่อลอยนะครับผมนะครับสบายจันนะครับผมนะครับ คือโตขึ้นนะน้องจะอมทองนะครับผมนะฮะเขียวอมทองนะครับและเป็นบอลป้ายนะครับบอลป้าย ป้ายชมพูป้ายดำ ดำเขียวขี้ม้านะครับผมนะครับดูใบนี้ก็รู้นะครับน้องเป็นบอลป้ายนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะหวานเจี๊ยบเลยครับหมายถึงกระถางนะครับผมนะครับสวยๆนะครับผมนะฮะ250 บาทนะครับน้องหัวค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับผมนะครับน้องอายุเยอะแล้วนะครับแต่น้องโหลด หมายถึงว่าผมโหลดน้องให้เหลือกระถาง6นะฮะเพื่อ save ค่าใช้จ่ายคนได้กระถางนี้ไปนะไม้ rare item กระถางนี้นะครับนะฮะสบายจันนะครับผมนะครับน้องเป็นชื่อลอยน้องเป็นบอนป้ายนะครับผมนะครับ250 บาทนะครับผมหวานเจี๊ยบครับผมกระถาง อ่ะต่อมาหวานเจี๊ยบมี2กระถางนะครับหวานเจี๊ยบมี2กระถางนะครับผมนะครับ ผมไม่ได้ล้อเลียนใครนะครับผมนะครับนะฮะผมก็ติดตามข่าวตลอดนะครับ น้องก็เป็นบอนป้ายเหมือนกันนะฮะแล้วก็น้องมีเม็ดสีนะฮะ อันนี้เป็นใบเก่านะครับผมอาจจะดูทรุดโทรมหน่อยแต่2ใบเนี้ยแข็งดิกเลยครับผมนะครับนะฮะ ดูนะฮะมีเม็ดสีนะฮะนะตระกูลหงครับผมนะครับตระกูลหงนะฮะอันนี้ไม่ได้ค้ำนะฮะเป็นหลอดใหม่ที่ชูจันขึ้นมานะครับผมนะฮะ นะกระถางนี้นะครับเอาไปที่ หวานเจี๊ยบเอาไป200บาทนะครับกระถางนี้นะเป็นบอนใบหอกสะโพกนะครับผมนะครับ200บาทนะครับเป็นบอนป้ายเหมือนกัน นะฮะ ต่อมานะครับ ต่อมาก็เป็น บอนป้ายเหมือนกันนะแต่เป็นหน้าแผงนะครับผมนะครับ น้องชื่อว่าอะไรวะ ไม่ใช่สาวนครชัยศรีนะ เจ้าสาวนะครับผมเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าววะเนี่ย นะ เจ้าสาวนะไม่ใช่เจ้าบ่าวครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ40บาทนะครับผมนะครับป้ายไม่ป้ายพิจารณาดูนะครับผม นะน้องเป็นตัวแผงนะครับผม ถ้าตัวเดิมจะด่างเขาเรียกว่า กัดสีชมพูแล้วก็ป้ายแดงนะครับผมนะอันนี้ก็ น้องก็ยังมีความแผงอยู่นะครับผมหลอดใหม่ ดัวนะครับผมนะครับ เขาขายกันเป็นร้อยนะครับผมผมขาย40บาทนะฮะน้องอยู่ในกระถาง 5.5 นะครับผม40บาทเจ้าสาวนะครับผมไม่ใช่เจ้าบ่าวนะฮะ อ่ะกระถางนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะครับมณียุบตัวลงไปนะครับผมมณีล้อมเพชรแล้วก็แทงใบขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางนะครับผมมณีแผงนะครับผมนะครับมณีแผง1ใบ1หลอดนะครับผมนะครับ90บาทนะครับผม90บาทน้องไซส์ใหญ่เลยนะครับผมนะครับ นะฮะมณีแผงกระถางนี้90บาทนะครับผม ต่อมาเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดที่สวนนะครับผมนะครับ คุณลูกค้าดูพื้นนะครับพื้นอาจจะดำ ดำเขียวขี้ม้านะครับผมนะครับ ดำเขียวขี้ม้าเป็นฝักเดียวกับคิงคองผมนะครับผมแต่น้องเป็นใบไทยนะครับเป็นใบไทยนะฝักเดียวกับคิงคองนะครับนะที่ไม้ที่สวนนะครับผมนะครับ แล้วน้องเป็นบอนป้ายนะครับผมน้องเป็นบอนป้ายนะฮะ ลูกของ เพชร ไม่ใช่เพชร เพชรเมืองนองนะครับผมนะฮะบอนมาจากทางใต้แล้วผมก็เก็บเมล็ดเกสรเขาก็ทำนะครับผมนะฮะ เพชรเมืองมันจะมีเพชรเมืองคอนนะครับเป็นบอนใบหอกนะอันนี้เพชรเมืองนองนะครับผมนะครับแล้วผมเก็บเกสรแล้วก็ผสมนะฮะนะผสมกับมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับ คือเพชรเมืองคอนจะมีเม็ดสีแบบเหมือน เม็ดสีแล้วก็เป็นบอนป้ายเหมือนกันนะเม็ดสีแบบเป็นเหมือนหยดเลือดนะครับผมนะครับ นะฮะกระถางนี้นะฮะน้องเป็นบอนป้ายนะครับผมนะครับกระถางนี้ได้อยู่ที่450นะครับผม ผมรับประกันว่าด่างนิ่งเลยนะกระถางนี้ ไม้ลงหัวแล้วครับผมทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะครับ450 บาทไม้หน้านี้นะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับคุณลูกค้า เอาเข้าสวนแล้วก็ทำจำนวนนะครับผมจดชื่อได้เลยนะครับผมอ่ะกระถางนี้นะไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับผม อ่ะวันนี้น้องกลับมานะกลับมาทวง ทวงอะไรอ่ะเขาเรียกว่า อยากไปอยู่ด้วยนะครับผมนะครับไม้ด่างแบบนี้นะครับผม ใบหอกก็ไม่เชิงนะครับผมใบพัดก็ไม่เชิงนะครับผมใบไทยก็ไม่เชิงนะฮะ แต่น้องด่างทะลุจักรวาลแล้วนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ เอาไป300 บาทพอครับผมนะครับ เห็นแก่ความน่ารักความสวยของน้องนะครับรับน้องไปเลี้ยงนะครับผมด่างนิ่งเลยนะครับผมทำจำนวนได้เลยนะครับผม10 ชิ้นขึ้นอยู่แล้วครับผมนะครับเฉพาะคนที่ชอบผ่านะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ300 บาทนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นดาราจักรวาลนะครับผม ดาราจักรวาลไซส์ใหญ่ๆด่างนิ่งๆด่างสวยๆนะครับด่างเหลืองปนทองนะครับผมดาราจักรวาลนะครับไม้ rare item นะครับปีที่แล้วนะครับผมนะครับกลางปีที่แล้วนะครับดาราจักรวาลไซส์ใหญ่ๆนะครับวันนี้ให้อยู่ที่700นะครับผมไม่ขายครับผมขายอยู่ที่100 บาทนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับ ต่อมานะออกตู้นะแดดมันร้อนนะฮะแต่ถ้าเกิดผมไลฟ์ค่ำผมโดนตำหนิครับผมนะครับไลฟ์ค่ำแล้วบางที ความชัดเจนของการเห็นก้านกระดูกไม้นะมันจะไม่ค่อยชัดเจนนะฮะอันนี้เป็น เหนือดวงนะครับผมเหนือดวงนะฮะ ไม้ rare item นะครับปีนี้นะครับผมนะครับเหนือดวงนะครับผมนะฮะ เป็นบอนป้ายนะครับผมนะครับแผงจาก ศิลาเพชรนะครับผมนะครับแล้วมาจดชื่อเป็นเหนือดวงนะครับผมนะครับกำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้นะฮะเหนือดวงเป็นบอนป้ายนะครับผมนะครับ ดูเนี่ย อันนี้เป็นใบใหม่ของเขานะครับผมนะครับเหนือดวงกระถางนี้ให้อยู่ที่450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับผม นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เหนือดวงนะครับผมนะครับเหนือดวงจาก900 บาทนะครับวันนี้นะตัวนี้นะครับผมเด็ดใบเบี้ยเขาทิ้งนะครับผมคือให้เขาเข้าทรงนะครับผมนะครับคนเลี้ยงไม้เข้าใจกันนะครับเอาแบบใบใหม่ๆกันไปเลยนะครับผมนะครับเหนือดวงนะครับผมรับประกันว่าหลอดเนี้ยด่างเสด็จอีเก้งเลยครับผมนะฮะม่วงมาเลยนะครับแสดงว่าน้องป้ายจัดๆเหมือนกันนะครับผมนะครับ ครับจาก900นะครับผม900น่าจะตึงไปนะครับผมนะครับน่าจะตึงไปสำหรับคนที่อยากได้นะครับวันนี้ให้อยู่ที่550นะครับผม550นะครับผมนะครับ550 บาทนะครับผม จัดๆเลยนะครับผมราคานะครับนะ ต่อมาครับผมเป็นกาบดาราทองนะครับผม ใช่ ดาราทองครับผมนะครับ ปล่อยอยู่ที่150 บาทนะครับผมกาบดาราทองเป็นกาบเหลืองนะฮะโชว์กระดูกนะครับผมนะครับกาบดาราทองนะครับผมนะฮะ150 บาทนะครับผมนะครับ หมดแล้วนะเดี๋ยวไปต่ออีก อ่ะเดี๋ยวผมดูเอาปีศาจแดงให้นะครับผมปีศาจแดงนะครับผมขังน้องไว้นะฮะ เดี๋ยวจะปล่อยน้องไปนะครับปีศาจแดงนะครับน้องอยู่ในกระถาง6นะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะปีศาจแดงนะครับผมนะครับ450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับปีศาจแดงกระถาง6นะครับผม ฝากไม้ตัวนี้นะครับคุ้มจัดๆนะครับผมนะครับไม้ด่างม่วงนะครับ1,500 บาทนะครับผม ผมเอามา1,800นะครับผมว่าสุดๆแล้วนะครับผมแล้วทำจำนวนได้เลยนะฮะ หัวเหรียญ10ขึ้นไปแล้วนะครับผมนะฮะ บักใหญ่นะครับผมนะฮะน้องอยู่ในกระถาง8ด้วยครับ แบ่งให้นะครับผม ครับเดี๋ยวมาดู ตรงนี้นะครับ นี่นะไม้ที่ อย่างพี่เขาเอฟไว้นะครับเดี๋ยวส่งวันจันทร์นะครับผมนะครับ นะฮะเป็นมงคลจักรวาลนะครับผมมงคลจักรวาล นะฮะ อันนี้พี่เขาเอฟไป หลอดใหม่มันเก่งเลยนะพี่วิรัตโอ้โหอันนี้ผมขอเอ่ยนามนะครับ สุดๆนะครับผมนะ ป้าย 2-3 ชั้นเลยครับผมนะฮะแล้วมีดเนี้ยเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับใครจะเอานะครับผมนะครับ มีดเนี้ยเปิดนะเปิดมาประมาณนี้แล้วนะครับผมนะครับ450นะครับผมนะครับ วันนี้จะลงราคาให้นะครับผม ม้วนเดียวจบเลยนะครับเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับมีดนี้นะครับเหลืออยู่ต้นเดียวนะมงคลจักรวาลนะครับ เอาไป350ต้องกราบขอประทานอภัยพี่แล้วนะครับผมนะครับผมร้อนตังค์นะครับผมนะครับ ให้นะครับผมนะครับเกือบฮาร์ฟนะหลอดใหม่นะครับผม350 บาทนะครับมงคลจักรวาลนะครับ คือหมดแล้วก็เดี๋ยวเอามาใหม่ครับแต่ก็คงไม่รู้ว่าจะสวยอย่างนี้หรือเปล่านะครับ <coughs> My God เดี๋ยวมา ครับเดี๋ยวมาดูกลางวันนะครับไม้ที่สวนนะครับผมอัพฟอร์มมานะครับผมนะครับ เดี๋ยวนี้แบ่งให้นะครับผมนะครับ อ่ะ ตระกูลนะครับผมตระกูลไม้เหลืองนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะฮะ ดูนะครับผมนะครับ น้องเป็นชายชนนะครับผมนะครับชายชนนะครับ นะฮะจดชื่อใหม่นะครับเป็นรัชตะพังแก้วนะครับผมตระกูลช้างไปแล้วนะครับผมนะครับรัชตะพังแก้วกระถางนี้นะครับขออยู่ที่120 บาทนะครับผมนะครับ คือถ้า F หลายต้นก็จะคุ้มหน่อยนะคุณลูกค้ายิ่งเป็นแม่ค้าด้วยกันยิ่งคุ้มนะครับผม F หลายๆต้นนะครับผมนะครับจะได้คุ้มค่าส่งเพราะ50 บาทนะครับช่วยเหลือกันนะครับผมระหว่างแม่ค้าแล้วก็ว่าท่านที่ เป็นไม่ใช่พ่อค้านะครับซื้อไม้บอนสีนะเพื่อความสุขนะฮะเลี้ยงนะฮะก็เห็นใจนะฮะพ่อค้านะครับผมตอนนี้ค่าจะส่งของผมมัน สูงนะฮะสูงนะครับกระถางนี้นะครับผมนะครับ เป็นชื่อลอยอยู่นะครับผมนะครับ พร ไม่ใช่พร รัตนะนะครับผมรัตนเทวันนะครับผมนะครับรัตนเทวันนะฮะกระถางนี้นะครับเอาไป250นะครับผมนะครับ ครับอันนี้เป็น เป็นลูกของ ศิลาจักรพรรดินะครับผมนะครับเป็นลูกของศิลาจักรพรรดินะครับผมนะครับไม้ทรงเตี้ยนะครับผมนะครับไม้ทรงเตี้ยนะครับลูกศิลาจักรพรรดินะครับผม เนี่ย กับสาวนครชัยศรีนะครับผมไม่รู้ว่าติดทางไหนบ้างนะครับดูนะครับผมนะครับ250 บาทนะครับกระถาง6นะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็ลูกสิอยู่ในกระถาง8แล้วนะครับผม นะฮะอยู่ในกระถาง8นะฮะลูกศิลาจักรพรรดินะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ กระถาง6นะครับผมนะฮะขออยู่ที่300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับผม นะฮะ เนี่ยครับรัตนเทวันนะครับผมนะฮะกระถางละ250นะครับเลือกหน้านะครับ นะครับ <coughs> ดูนะ นี่ก็อยู่ในกระถาง8แล้วนะขึ้นฟอร์มแล้วครับ ไม้ตอนนี้นะครับยังไงก็ต้องดูแลหน่อยนะครับผมเพราะเรื่องอุณหภูมิและก็แดดนะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างผมนะครับผมนะครับ ก็จะ แต่ก็เดี๋ยวเวลา เขาก็ปรับสภาพได้นะครับน้องเพิ่งย้ายบ้านมาแล้วก็มาเจอแล้วคราวนี้ใบมันก็เริ่มจะเริ่มทิ้ง น้องมันลงหัวนะครับผมนะ ครับนะครับ รัชตะพังแก้วกระถางนี้นะครับเท่าไหร่นะเมื่อกี้100อุ้ยไม่ใช่ ไม่รู้ พ่อค้าลืมง่ายครับผม แต่จำแม่นครับ เป็นบางอย่างครับ มี ประตูตรงนี้ไหน อีกนิด อุ้ย20 นาทีแล้ว ครับเนี่ยครับ เป็นไอ มีจับตู้เลย กระถางนี้นะครับผมกระถางนี้นะเป็น ลืมชื่อนะเท้า อะไรนะ มี เท้าทองอิน ครับเท้าทองอินนะครับผม กระถางละ เอาไป100 บาทนะครับผมนะครับ เลือกหน้านะครับผมนะครับ มีอยู่3 ต้นนะฮะ100 บาทนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับ เดี๋ยวจะโฟกัสให้ดูนะครับนะครับ100 บาทนะอันนี้โตแน่ อันนี้ก็โตแน่ๆครับผมนะครับเพราะมันกำลังโตครับ นะครับอุณหภูมิได้นะครับผมน้องโตแล้วน้องก็ ด่างสวยด้วยนะฮะกระถางละ100นะครับผม ตัวนี้เล็กนะครับแต่แสบเหลือเกินนะครับผมเล็กนะฮะแสบต่างเทพเลยครับ100 บาทนะครับผมเหลืออยู่3กระถางนะครับผมนะครับ เทพสายลุงนะครับผมนะครับเทพสายลุงนะครับ ได้อยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับผมเทพสายลุง กระถางนี้ผมไม่ขายแล้วนะผมยอมนะครับผมให้ผมไม่เอาละ90 บาทผมขอ70 บาทนะครับเทพสายลุงทำโคตรยากเหมือนกันนะครับผมนะครับ สาวนครนะครับผมสาวนครชัยศรีนะครับ30 บาทนะครับผมนะครับ ด่างสวยนะครับผมนะฮะสาวนครชัยศรีนะครับ30 บาทนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้เป็นใบหอกนะครับผมใบหอกนะฮะหอกเหลืองนะครับผมมีหน่อแล้วนะลูกค้าไม้เมล็ดเจิมที่มักจะหน่อขึ้นไวครับผมนะครับกระถางนี้เอาไป100 บาทนะครับหอกเหลืองนะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นทรงวาดนะครับผมทรงวาดนะครับผมนะฮะทรงวาด ทรงวาดเป็นไม้ด่าง เล่นสีสวยนะครับผมนะครับทรงวาดตัวนี้เป็นหน่อด้วยนะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่100 บาทนะครับผมทรงวาดนะฮะเขาขายกันอยู่แพงนะฮะทรงวาด เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะฮะไม้เมล็ด ไม้เมล็ดชิ้นผ่าของที่สวนนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่100นะครับผมนะครับไม้เมล็ด อันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ด กำลังโตเลยนะครับผมเป็นด่างเหลืองทองนะครับผมนะครับ ดูนะฮะด่างเหลืองทองนะครับผมนะฮะ กระถางละ100 บาทนะครับผมนะครับ อันนี้หลอดใหม่ใกล้มาแล้วนะลูกค้านะครับเป็นเศรษฐีปีชวดนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับผมนะครับ เนี่ยครับเศรษฐีปีชวดนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับผมนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับ100 บาทอันนี้เจ้าสาวครับผมเจ้าสาวต้นนี้อยู่ในกระถาง4นะครับผมนะครับ เจ้าสาวนะครับผม25 บาทนะครับผม25 บาทนะครับ ครับเอฟหลายๆต้นนะจะคุ้มค่าสำหรับไม้ลักษณะ กระถาง4อย่างนี้นะครับนะฮะ ใบหอกโชว์กระดูกนะครับผมนะครับใบหอกโชว์กระดูกนะครับกระถางนี้นะครับผมนะฮะเป็นไม้เหลืองเหมือนกันนะครับผมนะครับแต่เป็นเหลืองอมน้ำตาลนะครับผมนะครับแล้วโชว์กระดูกดำนะครับผมนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นบอนป้ายหรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นแยกหน่อนะครับ90 บาทนะครับผมใบหอกนะครับผม มี2ต้นนะครับผมนะครับ ดูนะฮะใบหอกมี2ต้นนะครับกระถางนี้นะครับผม90 บาทนะฮะใบหอกนะครับ โรสนะครับผมโรส กระถางนี้นะฮะโรสกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ เอาไป120 บาทนะครับผมกระถาง6แล้วนะครับผมนะครับน้องอยู่ในกระถางใหญ่แล้วนะโรสกระถางนี้นะครับเป็นตัวแผงนะครับผมนะครับ120 บาทนะครับผมนะครับโรส อย่า เพชรพระนครนะครับผมนะครับเพชรพระนครนะครับ ใบมีตำหนิเมื่อกี้ผมจับนะครับต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ อ่ะ สวยๆเลยนะครับผมนะครับเอาไป100 บาทนะครับผมนะครับเพชรพระนครนะครับผม100 บาทนะฮะ กระถางนี้ยิ่งเก่งเลยนะ ครับ กระถางนี้250นะครับผมนะครับตีชฎานะครับผม ตีชฎานะครับ250คือน้องแผงนะครับผมแล้วป้ายหลอดใหม่ก็ป้ายครับผมนะครับหลอดเบี้ยเบี้ยก็ป้ายนะครับผมนะครับ คือน้อง มันน่าลุ้นดีครับผมนะเวลาแผงนะครับผมไม้นะฮะตีชฎานะไม้หายากอีกต้นหนึ่งนะครับผมนะครับ อ๋อเจ้าสาวต้นใหญ่ต้นใหญ่เจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวต้นใหญ่นะครับผมนะครับต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับผมนะฮะตัวแผงนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ดูนะ กระถางนี้เอาไป40บาทนะครับผม40บาทนะครับ กระถางนี้เป็นเพชรบุรีนะครับผมเพชรบุรีนะฮะ เพชรบุรี เพชรบุรีกระถางนี้นะฮะ หลอดใหม่เนี่ยสวยมากเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้ขออยู่ที่150นะครับไม้หายากแล้วนะครับผมเพชรบุรีไม่ค่อยมีใครทำแล้วนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะครับผม ผู้เฒ่าจันทานะครับผมขอโทษทีนะครับเป็นไม้แลอีกตัวหนึ่งนะครับที่ควรเก็บนะครับเป็นไม้เหลืองนะครับนะฮะกระถางนี้นะฮะ กระถางนี้อยู่ในกระถาง6นะครับเอาไป350นะครับผู้เฒ่าจันทานะครับ ถูกกว่านี้ก็ คือขาดทุนแล้วครับ เพราะขายเท่าทุน ใบหอกนะฮะใบหอกเหลืองนะครับผมนะครับ วันนี้ลงให้นะครับใบหอกเหลืองนะครับ อยู่ในกระถาง8นะครับผมนะครับ250นะครับผมหอกเหลืองนะครับเบาๆนะครับผมนะครับ กระถางละ250บาทนะครับผมนะฮะหอกเหลือง อันนี้เป็น อะไรนะ ลืมไม้แต่ละส่วนอ่ะ น้องอยู่ในกระถาง8แล้วนะครับผมหอกเหลืองนะครับผมนะครับ250นะครับผมจาก350กระถาง8นะครับผม นะฮะกระถาง8นี่ผมให้กระถางละ250นะครับผมดูนะฮะกระถาง8ถ้ากระถาง6ก็ เอาไป150นะครับหอกเหลืองนะฮะกระถาง6นะดูต้นนี้นะครับ อันนี้น้องอยู่ในกระถาง8แล้วนะก็เลยน้ำหนักจะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับหอกเหลืองนะครับผมนะครับ หอกเหลืองนะครับผมสะดือแดงเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้เอาไป150นะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ ส่วนกระถางนี้คือ ทับทิม ทองนะครับผมทับทิมทองนะครับผมนะครับกระถางนี้จาก250นะครับผมเอา150นะครับผมคืนทุนนะครับผมนะครับ คืนทุนให้นะครับผมนะครับ150บาทนะฮะให้แม่ค้าไปต่อนะครับผมนะครับเขาขายกันอยู่300 250ขึ้นนะครับผมนะครับ อ่ะไม้เหลืองนะครับผมทับทิมทองนะครับกระถางนี้นะครับผมนะครับ เอาไป150นะครับผมเจ้าๆนะครับแล้วดูแลค่าส่งให้ผมหน่อยนะครับผมนะครับ50บาทนะครับอันนี้เป็นใบหอกนะครับผม ใบหอกกระถางนี้นะฮะใบหอกกระถางนี้นะฮะ แสงแดดเนาะฮะ เป็นหอกด่างเหลืองกระดูกสวยๆนะครับผมนะครับ กระถางนี้เอาไป150บาทนะครับผม150บาทนะครับผม ใบหอก แม่บ้านก็เข้าแต่รูนะครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับวันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับครับวันนี้สวัสดี